ช่วงนี้เนี่ย deck มืดค่อนข้างที่จะเกลื่อน meta พอสมควรครับ และอย่างที่เรารู้ว่า deck หญ้าเนี่ยเป็น deck ที่สามารถเอาไปใช้แก้ทางได้ค่อนข้างดีพอสมควร แต่ผมก็ทำ deck showcase ที่เป็น deck หญ้าไปน่าจะเยอะมากๆแล้วนะครับ วันนี้อยากจะขออินดี้สักหน่อยนะครับเผื่อใครที่อยากเล่น deck หญ้าที่ไม่ได้ meta เท่าไหร่นะครับ แต่ก็สนุกแล้วก็สามารถเอามาใช้ต่อกรกับ deck มืดได้เป็นอย่างดี ผมขอพาทุกคนนะครับย้อนกลับไปในสมัยที่ deck หญ้าเนี่ยติด meta ใหม่ๆเลยนะครับ ตั้งแต่เกม Pokemon TCG Pocket เนี่ยเปิดมาให้เราได้เล่นกันตลอดช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีกว่าๆ นั่นก็คือ deck Celebi EX นั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ สำหรับ Celebi EX เนี่ยโอเคแหละสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยน่าจะเคยผ่านหูผ่านตานะครับหรือว่าเคยเล่น deck นี้มาแล้วไม่มากก็น้อยนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่น Pokemon TCG Pocket ในช่วง patch Mega Rising กับ Crimson Blast นะครับผมอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ลองหยิบเอา deck นี้ไปเล่นดูกันสักหน่อยครับจะได้รู้ว่านี่แหละคือความสนุกอย่างหนึ่งนะครับของ Pokemon TCG Pocket ในยุคแบบแรกเริ่มที่ตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการ ตัว deck นะครับยังคงเก่งเหมือนเดิมเลย เรียกได้ว่าเก่งกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไป ถ้าย้อนกลับไปในวันที่มันเนี่ยติด meta อยู่ เพราะว่ามันมีการ์ด item ใบใหม่นะครับมาช่วย support ทำให้ตัว deck เนี่ยเล่นได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น และอย่างที่เรารู้นะครับว่า Celebi เนี่ยมันเป็นการ์ดที่ไม่มี limit ในเรื่องของการเพิ่ม damage ดังนั้นนะครับต่อให้มันไปเจอแบบพวกการ์ด mega ที่มีพลังชีวิตสูงๆเนี่ยมันก็สามารถสู้ได้หมดขอแค่เราเนี่ยติดจี้ให้ทัน ให้เพียงพอต่อการใช้งานเท่านั้นพอ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ list card กันนะครับ มาดูว่า list card ล่าสุดของ Celebi เนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ จริงอยู่ครับว่าผมเนี่ยเรียก deck นี้ว่า deck Celebi X แต่ว่าเราใส่ Celebi มาแค่ใบเดียวนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการที่จะจั่วมันให้ได้เป็นใบแรกนะครับ อีกทั้งในช่วงต้นเกมเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเอา Celebi มาใช้เล่นสักเท่าไหร่ และช่วงต้นเกมเราควรเล่นอะไรนะครับ ควรเล่นนัชชี่ X ครับ เพราะว่านัชชี่ X เนี่ยหนึ่งเลยมันยืนรับ damage ได้ดีมากๆนะครับ อีกทั้งมันก็สามารถสร้างความเสียหายได้ที่จำนวน สี่สิบถึงแปดสิบ หน่วยทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะว่ามันต้องทำการโยนเหรียญไง ถ้าเกิดว่าออกหัวก็ทำ damage แปดสิบ ถ้าออกก้อยนะครับก็ทำ damage สี่สิบ แต่ว่าถ้าไปเจอแบบพวก Pokemon มืดอะครับยังไงมันแรงอยู่แล้ว โดยเฉพาะแบบถ้าไปเจอซาซันด้าเนี่ยร่าง basic ซาซันด้ามีเลือด หกสิ สิบ ดังนั้นนะครับต่อให้เราโยนเหรียญแล้วออกก้อยอ่ะมันก็มี damage ชนะทางอีก ยี่สิบ รวมแล้วก็เป็น หกสิบ หน่วย สามารถเก็บร่าง basic ของซาซันด้าได้เลยนะครับ หรือว่าต่อให้เขาแบบสามารถ evo ซาซันด้าได้เขาก็ไม่สามารถ one hit เอ่อนัชชี่เราได้อยู่ดีนะครับ ถ้าเราได้ตีก่อนผมว่าโอกาสที่เราจะเก็บ เอ่อซาซันด้าได้ก่อนที่ซาซันด้าจะเก็บเราเนี่ยก็ค่อนข้างสูงพอสมควร จะใส่เข้ามา สอง ชุดนะครับ เพราะว่าต้องการเอามาใช้ในช่วงต้นเกมนั่นเอง ส่วนจาโรด้านะครับการ์ดคู่บุญของเซเลบี้เนาะเพราะว่ามันมีความสามารถในการช่วยเบิ้ลจี้ให้นะครับ เวลาที่เราติดจี้ให้กับเซเลบี้เนี่ยติด หนึ่ง จี้ก็จะกลายเป็น สอง ติด สอง จี้ก็จะกลายเป็น สี่ ติด สี่ จี้ก็จะกลายเป็น แปด ประมาณนี้นะครับผมจะใส่เข้ามาแค่ชุดเดียวนะครับโดยเราเนี่ยจะทำการ evo ตามปกติเลย จะไม่ได้ใส่ Rare Candy เข้ามานะครับ เพราะว่าเออเรามี Quick Go Attract นะครับ ซึ่งไอ้ Quick Go Attract เนี่ย มันสามารถใช้กับใบไหนก็ได้เว้ย ถ้าเกิดว่าเรามีธรรมะธรรมะ แล้วเราต้องการใช้นัชชี่อ่ะแต่ว่าในมือเรามีเป็น Quick Go Attack เนี่ย เราก็สามารถติดการ์ดใบนี้นะครับ เพื่อ evo เป็นนัชชี่ก็ได้ หรือเอ่อถ้าเราต้องการใช้จาโรด้านะครับ เราจะเอาแบบไป evo จาโรด้าก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์หน้างานณตอนนั้นเนี่ย การ evo การ์ดใบไหนนะครับ ส่งผลดีกับเรามากกว่ากันก็เลือก evo เป็นการ์ดใบนั้นได้เลยนะครับผม สุดท้ายเซเลบี้ก็อย่างที่บอกครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ปิดเกม เพราะว่ามันสามารถทำ damage ได้แบบ infinity ดังนั้นไม่ว่าเราจะเจอเอ่อเมกาลิซาดอนเมกาฟูจิบานะเมกาคาเมกอะไรเงี้ย ถ้าเราติดจี้ไว้แบบเยอะๆหน่อยอ่ะอย่างน้อยประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดอ่ะจาโรด้ามันเบิ้ลให้ก็จะกลายเป็น แปด เม็ดถึง สิบ เม็ดอ่ะ ถ้าเกิดว่าเหรียญมีขนาดนั้น แล้วยังไม่สามารถน็อกเอาท์พวกนั้นได้ก็แปลว่าเราน่าจะซวยจริง <laughs> อย่างว่าแหละพอมันเป็นเซเลบี้อะครับสุดท้ายมันก็เป็นในเรื่องของดวงอะแต่ส่วนใหญ่ก็เท่าที่ผมเล่นนะมันมันมันก็พอได้แหละนะครับเออมันก็พอได้มันก็ไม่ได้แบบว่าแย่ขนาดนั้นไม่แน่หรอก Developer อาจจะแอบปรับให้ rate ในการโยนเหรียญออกหัวของเซเลบี้มันดีขึ้นก็เป็นได้นะครับอ่ะจบในส่วนของการ์ด Pokemon แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดไอเทมแล้วก็การ์ด support กันบ้างนะครับ ก็จะมีเป็นโปเกบอลครับสองใบ มี Quick Go Attract นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ มีเอ่อผ้าคลุมสำหรับ Pokemon หญ้าสองใบนะครับ เก็บใบหนึ่งเอาไว้ติดให้กับเซเลบี้แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับเอาไว้ติดให้กับเอ่อนัชชี่นะครับเอ่อเวลาที่ไปเจอร่าง Mega ครับถ้าเป็นเซเลบี้นะเซเลบี้เนี่ยสามารถยืนรับ damage คาเมก แล้วก็ นัชชี่ได้นะครับ แต่ว่านัชชี่เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่านัชชี่เนี่ยเขามีความสามารถในการทำให้ติดหลับนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีคุณจอยติดมือไว้สักหน่อย มันจะช่วยทำให้เราอุ่นใจได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าสมมุติว่าเราเอาเซเลบี้ขึ้นไป แล้วตี one hit นัชชี่ไม่ได้ แล้วเขาตีสวนกลับมาเราติดหลับอย่างเงี้ย เราสามารถใช้คุณจอยแบบว่าทำให้ตื่นแล้วก็ตีซ้ำอีกทีหนึ่งผมว่าน่าจะ one hit นัชชี่ได้แน่นอน ส่วนคาเมกก็คล้ายๆกัน แต่ว่าคาเมกก็จะดีกว่าหน่อยตรงที่เออเราไม่ต้องใช้คุณจอย แต่ว่าก็จะต้องแบบ all in one hit เขาให้ได้นะครับ ส่วนลิซาดอนลิซาดอนนี่จะยากหน่อย เพราะว่า เอ่อเราจำเป็นที่จะต้องให้นัชชี่เนี่ยยืนรับ damage ลิซาดอนไปก่อนนะครับ แล้วลิซาดอนเนี่ยเลือดมันจะลดลงมา ห้าสิบ หน่วย หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาเอ่อเซเลบี้นะครับขึ้น Active Zone ไปเพื่อไปตีเอ่อเมกาลิซาดอน ถ้าเราเอาเซเลบี้ขึ้นไปก่อนอ่ะยังไงมันโดนลิซาดอนตีตุยแน่นอนนะครับ อันนั้นอ่ะโอกาสแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องหวัง <laughs> ไม่ต้องลุ้นต่อนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆเวลาไปเจอแบบพวกเมกานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Professor Research สอง ใบครับ มีเอริกะหนึ่งใบ คุณจอยหนึ่งใบนะครับ บางคนอาจจะใส่เป็นเอริกะสองใบก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยเจอแบบตัวที่มอบสถานะผิดปกติเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นอ่ะผมจะเจอบ่อย จะเจอทั้งหลับ เจอทั้งชา เจอทั้งติดพิษอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ ติดคุณจอยมาใบหนึ่งก็ดี ถึงแม้ว่ามันจะฮิวได้เบากว่าเอริกายี่สิบ แต่อย่างน้อยมันช่วยแบบล้างสถานะผิดปกติได้ มันก็ทำให้เราสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นนะครับไซรัสหนึ่งใบครับ แล้วก็ Copycat หนึ่งใบ Copycat ก็พูดอยู่ตลอดนะครับว่าเอ่อถ้าเราต้องการให้บอร์ดของเราสวยๆเนี่ย เราควรใช้ Copycat ให้ถูกจังหวะ บางครั้งไม่ต้องใจร้อนมากครับ รอให้เขาแบบมีการ์ดในมือเยอะค่อยใช้ทีเดียว อาจจะคุ้มกว่าก็เป็นได้ แล้วก็ถ้ามือเราสวย ไม่จำเป็นต้องรีมือนะครับ บางคนแบบมือก็สวย แต่เห็นฝั่งนั้นโหมีการ์ดเยอะจัง อยากจะมีการ์ดเยอะๆตามเขาก็ใช้ Copycat ไปก็ มันไม่ได้การันตีอะว่ามือเรามันจะสวยทุกครั้งที่ใช้ Copycat บางทีมีการ์ดเยอะขึ้น แต่ว่ามีแต่การ์ดที่ไม่ได้ใช้งานในสถานการณ์ณตอนนั้นอะมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับเรานะครับ ดังนั้นถ้ามือดีไม่ต้องใช้ Copycat ถ้ามือไม่ดีค่อยใช้นะครับผมอ่ะและนี่ก็คือ list การ์ดทั้งหมดนะครับของ deck Celebi EX นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นปัจจุบันอย่างที่บอกแหละ คุณอาจจะเคยเล่นมาแล้ว แต่อยากให้คุณแบบได้ลองดูตอนเล่นจริงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการมาของการ์ดไอเทมใหม่เนี่ยมันช่วยทำให้ deck นี้เนี่ยเล่นได้ดีขึ้นจริงๆ ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แน่นอนต้องดูอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคุณน่าจะไม่เคยรู้วิธีการ combo ของ deck นี้นะครับ ก็อยากให้ไปดูพร้อมๆกันในช่วงของ deck showcase เลยนะครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ ขอพาเพื่อนๆ แวะไปที่ร้าน Penguin Card Game Community ที่ผู้เล่นการ์ดไม่ควรพลาด ร้านกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ มีการ์ดและอุปกรณ์เสริมจำหน่ายเพียบ แถมยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแบบเบิ่มๆ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ ชาวบางใหญ่นนทบุรีมาสนุกกันได้ พิกัดร้านอยู่สุดซอยม้าไม้การ์เด้นเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสามแยกบางใหญ่ประตู สาม แล้วมาเจอกับผมได้ทุกครั้งที่มีอีเวนต์ Pokemon TCG ที่ร้าน Penguin Card Game นะครับ
ไปคนแรกครับผม คงคอนเซปต์ ตาแรกคนแรกเสมอ เอ้ยแต่มือไม่แย่ มือไม่แย่ มือได้อยู่ โอ้โอ Your turn ไป เขาจะ copycat ไหมวะ จบ turn ครับ มือดีแบบดีเกินอ่ะ แอบรู้สึกว่าถ้าไม่โดน copycat ก็ต้องโดนโดนรีมืออ่ะ <laughs> ร้อยหกสิบ เอ้ย ไอเดียดีนะ ใส่แอปเปิลมา นั่นไง copycat จริงด้วย ตาหน้าผมว่าแม่งยังไงก็ อีโวอ่ะ แต่อาจจะโดนเราเก็บก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันแพ้ เอ้ย มันแพ้ย่านี่ ใช่ ต่อให้เราโยนเหรียญออกก้อย นั่นไง นั่นไง กูว่าแล้ว มือมันดีเกิน ผมว่าแล้ว โอ้โห แล้วรีทีก็คืออุบาทเลยอ่ะ ทุเรศเกินอ่ะ อันเนี้ย แม่ง คือเข้าใจว่ารีมือนะเว้ย แต่ก็มันก็มันต้องแย่ขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> ใจร้ายอ่ะ จบ turn ครับ ใบนี้น่าจะโดนเก็บแล้วล่ะ ไป แต่เกมก็กวนตีนไง เกินไง แบบแม่งเขาใช้ Copycat แล้วแม่งเสือกยื่น red card ให้เขาด้วยอ่ะ ตั้งใจให้เราโดนรีมือแบบสุดๆ เฮ้ย เศร้า มีอะไรเศร้ากว่านี้ไหมเนี่ย มาขอการ์ดจั่วหน่อย ไม่ก็ไม่งั้นก็นัดชี่ เออ มา ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย ติดผ้าคลุมเลย ไปครับ หัวก้อยได้หมด อ๋อ เขา เขากันตุยได้ครั้งหนึ่งนี่ใช่ไหม มันมี Apple Heal ไง อ๋อ ไม่ช่วยนี่ เดี๋ยวก่อนนะ ความสามารถของมันคือ อ๋อ ถ้าจบ turn จะ heal มัน มันคนละอันกัน ผมจำผิดอัน มันจะมีการ มันจะมีอันนึงอะ ใช่ไหม มันจะมีอันนึงอะที่แบบว่าถ้าเลือดลดน้อยลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันจะ heal อะ เออ จำผิดอัน จำผิดอัน ร้อยยี่สิบ ฮิว โอเค แต่นัชชี่นี่ปล่อยตุยได้ไม่เป็นไร แต่เขายังตีไม่ตุย เขาต้องตีตาหน้าอีกตาอีกครั้งหนึ่ง ไป หนึ่ง สอง และสามครับ หัวที่ โอเค ตีแรงอยู่ครับ แปด เก้า สิบ เหลือห้าสิบ เขากดฮิลสามสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเซเลบี้ขึ้นไปอ่ะ ออกแค่หัวเดียวพอ ขออย่างน้อยหนึ่งหัว โห เมกาแอปโซอ่ะ แต่ตอนนี้ปัญหาคือถ้าเขาเอาแอปโซขึ้นมาตีจาโรด้าเราเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเรายังไม่อีโวเราก็มีสิทธิ์แพ้อยู่นะ หรือไม่เขาใช้ไซรัสดึงไปตีอย่างเงี้ยเนาะ แล้วให้เมกาแอปโซตีอ่ะ เออ อย่าเพิ่งไว้วางใจเนี่ย ยังมีโอกาสแพ้อยู่ โอเคเลย มา ขอแค่เหรียญเดียวอ่ะ โยนหกเหรียญถ้าไม่ออกหัวเลยก็อุบาทเกิน จริงๆ ไปครับ ขอหัวเดียวพอ เออ โอเค รอดละ อ่ะ สองน็อก ยังไงผมว่าเขาก็ต้องเอา ยังไงเขาต้องเอาเมกาแอปโซมา เพราะถ้าเอาแอปโซมา โอกาสแพ้สูงมาก สามหัว ต้องโยนสามหัว มา ถูมือรอละ โยน โยนแปดเหรียญ ขอแค่ ขอ ขอแค่สาม ไม่ใช่สี่สาม ขอแค่สาม หนึ่ง สอง และสามครับไป ชิบหายละ เอา โอเค จบครับผม <laughs> เย้ มาว่ะ มาว่ะ เซเลบี คิดถึงเนาะ คิดถึงการ์ดใบนี้มากเลยอะ มัน ตอนสมัยมันมาใหม่ๆ มันสนุกมากเลยนะ เวลาเล่นเซเลบีอะ
A few moments later.
ไหน คนแรกแต่แบบนี้ได้อยู่ แต่อย่าเพิ่งพูดครับ เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้อีก พอมือดีแล้วแม่งก็โดน <laughs> โดนรีมือ เอาละ Your turn Professor ก่อนเลยครับผม ติดผ้าคลุมแล้ว Professor ไป ตาหน้า Evo เราค่อยใช้ Copycat โอ้โอ จบเทิร์นครับ สรุปแล้ว โพลีกอนร่างร่างสามใบใหม่อ่ะ มันตีแรงตาม support ที่อยู่ในสำรับใช่ไหมไม่ได้ตีตาม support ทั้งหมดที่เราใส่เข้ามา เพราะฉะนั้นยิ่งเราจั่วได้การ support มากเท่าไหร่ damage ก็จะลดลงไปเรื่อยๆป่ะ แต่ก็มันก็ยังแรงอยู่ดีแหละ เพราะว่า deck ส่วนใหญ่ใส่ก็ใส่การ support มาเยอะอะ มันจะมี deck ไหนที่ใส่การ์ด Pokemon มาแบบสิบหก สิบเจ็ดใบ <laughs> ไม่ไม่มีหรอกอ่ะอย่างต่ำๆก็ต้องมีโปเกบอลสอง Professor สองอ่ะใช่ไหมล่ะ อะไรวะเนี่ย เนี่ยเผลอๆตาหน้าเขาขึ้นมา one hit ได้เลยนะเว้ยแม่งอันตรายมาก หรือเราควร copycat ตาหน้าวะ เชี่ยการ์ดแม่งเหมือนเดิมกูจะบ้า <laughs> จบ turn ครับ อุ๊ยลืมตีโอ้ยเกือบกดจบ turn นะเมื่อกี้หนึ่งสองอ๋อยังไงก็ one hit ได้อยู่แล้วนี่ ต่อให้ออกก้อยเพราะมันตีสี่สิบ อ่ะ ก็ถ้าเขามี stage หนึ่งอ่ะ ถ้าเขามี stage หนึ่งเขาก็ขึ้นมา อีโว ใช้ ability นั่นไงติดจี้แล้วตีได้เลย โดนเท่าไหร่วะเนี่ยผม การ support เยอะอยู่ <laughs> น่าจะเสียเลยอ่ะ เดือดูดิ โดนเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยได้ไหม โอเคยังรอดอยู่โอ้ยใจหายใจคว่ำ ยังพอมีเวลาครับยังพอมีเวลา แต่น่าจะต้องเซเลบี้แล้วปะ หนึ่งสองสามขอหัวที่เหอะ แม่งก้อย สี่สิบเองเหรอ <laughs> เซเลบี้ขึ้นไปก็ต้องแบบการันตีอ่ะต้องสองหัวเท่านั้นเลยอ่ะถึงจะ one hit เขาได้ แม่งมีใบหลังนี่แหละ มีตัวเดียวกูก็ปวดหัวแล้วไม่มีสองตัว อาเซอุส ร้อยหกสิบเท่าเดิมเลย โหมันจะทำยังไงให้มันทำได้วะเนี่ย มันต้องสองหัวเลยอ่ะทุกคน <laughs> มันไม่น่าจะทำได้อ่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม อีกหัวหนึ่ง yes yes <laughs> ไม่เคยดีใจเท่านี้มาก่อน โอเค ตอนนี้เขาชะงักแล้ว แต่ผมว่าเขาน่าจะ อ๋อ แต่เราได้สองน็อกแล้วนี่ นั่นหมายความว่าเขาเอาพิชูขึ้นมาชาร์จจี้ไม่ได้แล้วนะ เว้นแต่ว่าเขาจะคิดว่าผมแบบตาหน้าผมจะสามหัวอย่างเงี้ย แต่มันก็ ยังไว้วางใจไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เนี่ยตาหน้าเขาก็ตีอยู่ดีเห็นไหม เฮ้ย เนี่ยได้เบิร์นจี้แล้วอ่ะ มันจะไม่ได้เลยเหรอ ต้อง ต้องออกกี่หัววะเนี่ย สามหัว สามหัวร้อยห้าสิบ โห ห้าสิบ ครึ่งครึ่งอ่ะ เราโยนได้ทั้งหมดหก ต้องโยนออกให้ได้สาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซเลบี้ หนูต้องทำให้ได้นะลูก ป๊าป๊าศรัทธาในตัวหนูมาก ไปครับ นั่นไง มาแล้วหนึ่ง ขออีกสอง <laughs> เหลือไว้ทำไม โอ้ย ตาย แย่ละ เขาตีได้เท่าไหร่เนี่ย มันสามารถเช็ค damage ได้ปะ เช็คไม่ได้ว่ะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ร้อยยี่สิบ เหลือ <laughs> คือ damage มันไม่นิ่งทั้งคู่อ่ะ เอาจริงๆ เออ damage มันไม่นิ่งทั้งคู่อ่ะ จะบ้า ไป โห ออกแค่หัวเดียวเองยังไงมันก็ต้องชนะแล้วปะ มันคงไม่แปดก้อยหรอกมั้ง <laughs> นั่นไง เฮ้ย โอเค <laughs> ตอนสี่ก้อยนี่ใจคอไม่ดีแล้วนะ เออ จบครับผม เฮ้ย แต่มันคือความสนุกของ deck นี้จริงๆนะเว้ย ไอการที่เราแบบคาดเดา damage ไม่ได้เนี่ย มันคือความสนุกของ deck นี้จริงๆ
A few minutes later.
<laughs> ยังไงดีล่ะ <laughs> จะทำจาโรถ้าทำจาโรด้าทันผมว่าก็ไม่แน่ เพราะว่าจริงๆ ตาหน้าเขาก็ทำ damage แค่ เผลอๆเขาไม่ทำ damage ด้วย เขาอีโวแล้วชาร์จี้ด้วย แต่เราแต่เราต้องมีหลายอย่างเลย ผ้าคลุมอะไรก็ต้องมี ต้องมีผ้าคลุม ต้องมีจาโรด้า เรา all in ทีเดียว วางมันหมดนี่แหละอะ ไป copycat ครับ นี่ไงมาละ เออ ผ้าคลุม โอเค เยี่ยม อีโวทันไหมวะเนี่ย ก็จะอีโวแต่ละ turn แต่ละ turn แต่มันต้องม้วนเดียวจบเลยอะ ถ้าถ้าจะเล่นแบบเนี้ย เว้นแต่ว่าเออจะเอานัชชี่ขึ้นไปก่อนก็อาจจะพอได้จบ turn ครับ แต่ถ้าเอานัชชี่ขึ้นเราจะเราจะเปลืองจี้มากเลย เปลืองจี้กับการถอย เปลืองจี้กับการ ไม่ใช่แค่ถอยเซเลบี้นะ ถอยนัชชี่ด้วย เพราะนัชชี่แม่งถอยเยอะ มีพิษด้วย โอ้โห อ่ะ เหมือนโดนบังคับ <laughs> เนี่ย แต่ถ้ามีนัชชี่ตอนนี้เล่นได้แล้ว แล้วปล่อยนัชชี่ตายได้เลย ไม่ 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 ไม่ต้องถอย เออ ดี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  มันเลิศเลยล่ะ มา เออ แต่ต้องมีผ้าคลุมปะ อ่ะ ขอผ้าคลุมกับฮิวใบหนึ่ง ให้นัชชี่แบบยืนยื้อให้เราก่อน โห ไม่มีว่ะ โดนตีร้อยสี่สิบ ติดพิษยี่สิบก็ตุยพอดีปะ วีโวทำไมวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เออ เสียดายมันไม่มีผ้าคลุมเนาะ งั้นปล่อยเลย จบ turn ครับ คิดในแง่ดีเขาอาจจะยังไม่มีบานะก็ได้ เหลือการ์ดสิบใบ โอ้โห น่าจะมี <laughs> ถ้ามีผ้าคลุมอ่ะมันจะยืนได้ turn หนึ่งเว้ย เฮ้ย ไม่มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มี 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 เพียง ไม่มี ไม่มี เขาใช้ professor ไปสองใบละ มี <laughs> แล้วจะชัก แล้วจะลีลาทำไม อ๋อไม่ ไม่ตุย ตีร้อยยี่ เออ ใช่ใช่ใช่ ตีร้อยยี่สิบติดพิษ ไม่แต่กดจบ turn เราอะตุย เนี่ย เราแก้ เราแก้หลับไม่ได้ด้วย ยังไงก็ตุยครับ ยังไงก็ตุย มีคุณจอยเหรอ เอาไงอะ ไม่หรอก ปล่อยตุยไปเถอะ ไม่ ไม่แต่ว่า แต่จบ turn อะ เหลือการ์ดกี่ใบ สามใบ ไม่แต่จบ turn อะ มันตุยเลยไง ถูกปะ เราก็ต้องเอาการ์ดหนึ่งใบไปให้เขาตีไม่ได้ ยังไงก็ต้องใช้ เออแต่ผมขอใช้เป็นผ้าคลุมได้ไหม เพราะเก็บคุณจอยเอาไว้ใช้กับเซเลบี้ไง กันเซเลบี้แบบติดหลับอะถูกปะ แต่มันเสี่ยงมากเลยอะถ้าผมใช้ Professor แล้วผมไม่ได้ผ้าคลุมทำไงวะเนี่ย เหลือการ์ดสามใบถ้าไม่ได้ผ้าคลุมก็ซวยเกิน เออ โอเคอะยังไม่ตุย <laughs> ชีวิตเนาะ จบ turn ครับผม อีโวเลย แหมที่อย่างเงี้ยมาตื่น ยังไงก็ตายค่ะ แล้วเซเลบี้ขึ้นไปต้องปิดเกมเท่านั้นนะถ้าเซเลบี้ขึ้นไปแล้วปิดเกมไม่ได้ เรานี่แหละจะโดนปิดเกมแทน <laughs> เลือดสองร้อยหกสิบ ต้องห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้า สามสิบ ต้องหกหัวเลยอะโคตรเยอะ เออ มา วินาทีชีวินาทีชีวิต เอริกา ไปครับ ฉันศรัทธาในตัวเธอเสมอนะเซเลบี้ จงทำช็อต เอ็ม วี พี ที่สุดของปีนี้ ให้ทุกคนได้เห็น หนึ่ง สอง และสามครับ มาแล้วหนึ่ง อ้าว สอง โอ้ไม่พอแล้ว โอ้โห ทุเรศเกิน แม่งได้โยนตั้งแปดเหรียญออกสองหัว กูจะบ้า อืมแล้วไงต่อ ติดพิษยี่สิบ ดีนะเก็บคุณจอยไว้ ไปครับฮิว จงตื่นขึ้นมา อันนี้เท่าไหร่สี่หัว โอ้ย <laughs> สิบเหรียญโยนสิบเหรียญขอแค่สี่หัวได้ไหม ไป หนึ่งสองสามครับขอแค่สี่หัวเท่านั้น สองขออีกสอง โอเคจบ โอเค เฮ้ย มันจะต้องลุ้นทุกตาทุก turn จริงๆ เล่นเซเลบี้เนี่ย แต่สนุกแต่สนุก ผมเชื่อว่าคนที่นั่งดูแบบ นั่งดูคลิปเซเลบี้มาตลอดสามเกมอะต่อให้มันจะต้องลุ้นทุกตา แต่มันสนุกทุกตาจริงๆนะครับ เออ แล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Celebi EX เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดนะ ที่มีโอกาสที่จะ one hit การ์ด EX ได้ทุกใบไม่แพ้กันกับเมกาลิซาดอนเลย เพราะว่ายิ่งเรามีเหรียญมากเท่าไหร่ ยิ่งเรามีจาโรด้าด้วย เรายิ่งแบบโยนเหรียญได้มากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราไปเจอพวกเมกาอะอย่างเมื่อกี้เจอแบบฟูจิบานะอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่เราจะชนะเขาได้เหมือนกันเว้ย เออ นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่แบบว่าคิดถึงเซเลบี้หรือช่วงเนี้ยมันมีผู้เล่นใหม่มาเยอะ แล้วแบบไม่มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศสมัยตอนที่เซเลบี้มาใหม่ๆอ่ะ อยากให้ลองมาเล่น แล้วทุกคนจะรู้ว่า Celebi EX เนี่ยคือหนึ่งในความสนุกของ Pokemon TCG Pocket จริงๆ นะครับ ลองเอาไปเล่นตามกันดู patch นี้มีการ์ดมาเสริมทัพทำให้มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่จาโรด้ามาแค่ชุดเดียวก็ตามทีนะครับ